ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนว่าดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไป เพราะหัวใจ ที่เธอ
เฮ้ยมันเป็นแค่การแสดงอ่ะบอกเลย เร็วๆสิหล่อน นะ บ้าจริง ไม่ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่มานะขอบคุณบ้านทุกๆบ้านเลยขอบคุณที่มากันในวันนี้นะคะเขามีฝากประชาสัมพันธ์มาว่าถ้าเป็นเพลงเราเนี่ยอัดโปรโมทให้เต็มที่เลยจัดไปจัดไปจัดไปเอาให้ดังนะคะถ้าเป็นเพลง แต่หนูว่าเราก็ร้องดีทุกเพลงอ่ะเราก็ดูสรรหามาแล้วอ่ะพี่ก็ลงให้มันทุกเพลงแล้วกันให้เขาทุกคนรู้ว่าหนูว่าร้องเพลงดี อันนี้จริงๆแล้วเป็นเรื่องราวที่เราเพิ่งเตรียมได้แป๊บๆเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเอาเรื่องราวในบ้านมาเล่นกันค่ะ อะไร เล่นใหญ่ตลอดนะเราอ่ะ
ผมว่าคุณอะเล่นใหญ่วันเนี้ย <laughs> ก็ดีใจนะคะที่ได้มาร้องเพลงให้ทุกคนฟังอีกเนาะก็ยังไงก็ไปชมโชว์ต่อไปกันเลยดีกว่านะคะบ๊ายบาย